มัน580นะคะ300มันไม่พอค่ะ
ไปบอกเจ้านายแกซะทีหลังอะอย่าขายของแพง
หนูเหนื่อยหรือยัง
ไม่เหนื่อยค่ะ
เก่งมากเลยเนี่ยช่วยแม่ทำงานเนี่ย ไม่ตั้งใจก็ไม่ควรมาดูถูก เด็กเขาตั้งใจทำงานช่วยพ่อแม่ทำงานอ่ะ แล้วมาด่าเขาได้ยังไง เกลลี่
ค่ะ
อันนี้นะคะลูกเดี๋ยวหนูไปเสิร์ฟโต๊ะที่5นู่นนะคะ เข้าใจไหมคะ เออ แล้วก็จะมี2อันเนี่ยหนูถือไปได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
งั้นคุณแม่ให้หนูเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ อย่าลืมเก็บตังค์พี่ๆนะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะลูก
พี่คะโต๊ะ5ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะเค้กมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พี่จะสั่งอะไรเพิ่มเติมบอกหนูได้นะคะ
อ๋อ แล้วมากะลองที่พี่สั่งได้หรือยัง
อ๋อเดี๋ยวหนูไปเอาให้ค่ะ มาแล้วค่ะมากระลองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีอะไรเรียกหนูนะคะหนูจะไปรอตรงนู้น
ได้ค่ะ
อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยน้องคนนั้นก็นิสัยดีช่วยพ่อแม่ทำงาน
นิสัยดีอะไรโดนจ้างมาละสิวันหยุดทั้งทีพ่อแม่เขาทำไมต้องใช้น้องมาทำงานด้วยเนี่ย
เออเราก็ว่าอย่างนั้นแหละแทนที่จะให้เด็กพักผ่อน
อุ้ยเขาอาจจะอยากช่วยพ่อแม่ก็ได้นี่นะพวกแกไปว่าน้องเขาอย่างนั้นได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้ดิฉันเห็นเด็กคนอื่นอ่ะเขาหยุดกันอยู่บ้านดูหนังดูการ์ตูนกัน
เออเป็นฉันฉันก็เหนื่อย
เออรีบๆกินเถอะพวกแก
พี่พร้อมเช็คบิลหรือยังคะ
อ๋ออีกแป๊บนึงนะพี่กำลังกินอยู่จ้า
อยากไปดูการ์ตูนว่างั้นก็ไม่ต้องมาทำงาน
เนี่ยฉันกินอยู่อะเห็นไหม
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะหนูคิดว่ามันจะหมดแล้วแต่ยังไงถ้าจะคิดเงินเรียกหนูนะคะ
ไม่จังช่วยกันกินเร็วจะได้กลับบ้านสงสารน้องเขาเผื่อน้องเขาจะไปดูการ์ตูน
เฮ้ยมันอยากดูการ์ตูนที่ไหนมันอยากได้เงิน
ฉันว่านะฉันจะไปแจ้งตำรวจพ่อแม่ที่ไหนเขาให้ลูกเขาทำงานกัน
อย่าเลยอย่าเลยเรื่องของเขาพวกเธอจะไปยุ่งทำไมเนี่ย
น้องน้องน้องเช็คบิลหน่อยสิ
ค่ะได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่จ๊ะหนู
ทั้งหมดนี้580ค่ะ
โหน้องแค่นี้ต้อง580เลยเหรอ
ตามบิลนี้เลยค่ะพี่ขา
โหแก580จริงด้วย น้องสำหรับกาแฟอ่ะพี่จ่ายแค่นี้นะแล้วก็ไม่ต้องไปบอกใคร
ฮะ300แค่นี้นะคะมัน580นะคะ300มันไม่พอค่ะ
ไม่ทำไมเธอให้แค่นั้นน่ะ
ก็ฉันจะให้แค่นี้เธอมีปัญหาอะไรไหมเด็กน้อย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไปบอกเจ้านายแกซะทีหลังอะอย่าขายของแพงใครเขาจะมาเข้าร้าน
เดี๋ยวก็เจ๊งกันพอดี
งั้นหนูขอตัวไปบอกเจ้านายหนูก่อนนะคะ คุณแม่ค่ะพี่คะวันค่ะ จ่ายเงินมาแค่300แต่ว่าค่ากาแฟเมื่อกี้ค่ะ มัน580นะคะ
โต๊ะไหนอะลูก
ตอนที่5ค่ะ
โต๊ะที่5หรอ580เอ๊ะหนูเอาตังค์แม่ไปกินขนมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวจริงเหรอแล้วพี่เขาอยู่ตรงไหนอะลูก
พี่เขาอยู่ข้างล่างตรงนั้นนะคะ
อยู่ข้างล่าง ได้เดี๋ยวแม่ไปจัดการเพราะว่าไม่ต้องกลัวลูกนะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าร้านเรามีกล้องวงจรนะลูก
ค่ะ ค่ะ
เก่งมากค่ะหนูเหนื่อยหรือยัง
ไม่เหนื่อยค่ะ
เก่งมากเลยเนี่ยช่วยแม่ทำงานเนี่ยดีกว่าเอาเวลาไปเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมลูก
ดูสนุกกับการทำงานแบบนี้มากเลยค่ะ
เก่งมากลูกโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการคนไม่ดีกัน
โอเคค่ะ
ไป
คนนี้ค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อ้าวน้องนี่น้องมาทำอะไรทำไมไม่ไปทำงานเด็กเสิร์ฟเนี่ยฮะ
อ๋อพอดีเนี่ยไม่ใช่เด็กเสิร์ฟนะจ๊ะเป็นลูกดิฉันเองแล้วดิฉันก็คือเจ้าของร้านจ้ะเขาชอบช่วยงานดิฉันมากเลยนะจ๊ะหนู
ฮะลูกเจ้าของร้านเหรอคะเนี่ย
เอาแย่แล้วใหม่เราด่าลูกเจ้าของร้าน
เออหนูขอโทษนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจด่าน้องอะค่ะ
ไม่ตั้งใจก็ไม่ควรมาดูถูกเด็กเขาตั้งใจทำงานช่วยพ่อแม่ทำงานอะแล้วมาด่าเขาได้ยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งบิลมัน580เธอจ่ายมาทำไม300มันไม่พอเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะแจ้งความนะแล้วก็ดูถูกลูกฉันเนี่ยฉันจะฟ้องหมิ่นประมาทด้วยนะ
เอองั้นหนูจ่ายให้300นะคะ20 บาทหนูไม่เอาแล้วค่ะให้น้องไปกินขนม
ดีมากฉันจะไม่เอาเรื่องเธอก็แล้วกันนะแต่ที่หลังอย่าไปดูถูกใครเด็กน้อยเขาสามารถช่วยพ่อแม่ทำงานได้ดีกว่าเอาเวลาไปเล่นโทรศัพท์อีกเข้าใจไหม
อ๋อหนูเข้าใจแล้วค่ะหนูขอตัวกลับก่อนนะคะวุ่นกับตีล้อเลยแหละเดี๋ยวโดนเยอะกว่านี้อีกไปเถอะไปเถอะมึง ตำรวจมา
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เราก็ไม่ควรดูถูกกันนะคะ เพราะทุกคนล้วนมีหน้าที่ของตัวเองทั้งนั้น จงทำตัวเองให้ดี และทำทุกวันให้ดีที่สุด ก็เป็นอันดีที่สุดแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ สวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์เกลลี่ อันนี้นะลูกแม่สั่งมาให้เกลลี่เลยนะลูกนะ
จริงเหรอคะแล้วของพี่ใหม่ล่ะคะ
แม่สวยมากเลยเนี่ยมันมีอันนี้ด้วยนะเนี่ยหนูไปดูมานี่
ใช่ก็มันอย่างดีนี่ไหม
แม่แล้วโต๊ะหนูก็เก่าแล้วนะ
ก็มีก่อนน้องนี่นาใช้ก่อนมันก็ต้องเก่าก่อนเป็นธรรมดาแต่ว่ามันแพงนะแม่ไม่มีตังค์ซื้อให้หรอกไม่
โหแม่ซื้อทั้งทีแม่มีลูกตั้ง2 คนแม่ก็ซื้อให้ครบสี่
ไม่เงียบเดี๋ยวพ่อได้ยินมาอย่าเสียงดังสิ
หนูจะฟ้องพ่อ
พ่อ
ไม่ได้เฮ้ยลูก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 ถ้าใครเสียงดังนะแม่จะไม่วันซื้อให้ใหม่เลยเข้าใจไหมไปเร็วๆ
หนูชอบมากเลยค่ะคุณแม่
ดีใจนะลูกนะที่หนูชอบนะลูก
ค่ะ
มานั่งลูกมานั่งตรงนี้สิลูกไม่ต้องไปช่วยพี่ใหม่เก็บหรอกหนูมานั่งตรงนี้เลยค่ะมานั่งเร็วๆเกลลี่เร็วๆลูก
หนูยังนั่งกับพี่ใหม่ค่ะ
มานั่งตรงนี้ลูกมานั่งตรงนี้ค่ะลูกของใหม่มันก็ต้องนั่งของใหม่ลูกเนี่ยแม่ซื้ออันของใหม่ให้แล้วดูสิแม่เลี้ยงทุกอย่างเอาไว้ให้หนูแล้วเห็นไหมที่หนูอยากเล่นแม่ก็ซื้อมาให้ลูกมีลิ้นชักด้วยลูกนี่มีหลายลิ้นชักเลยมีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะเก้าอี้นี่ถนอมด้วยลูกนะถนอมสุขภาพลูกรู้ไหมไม่เหมือนของใหม่หรอกซื้อให้ไม่ถึงปีเลยดำปิดปีหมดแล้วไปนั่งสิไปเก็บโต๊ะต่อสิลูกใหม่จามไปเก็บของไป
หนูไปด้วยค่ะ พี่ใหม่ไม่เป็นไรนะคะ หนูยังอยู่เคียงข้างพี่ใหม่ตลอด
พี่ก็แค่น้อยใจนะเกลลี่โต๊ะเนี้ยพี่ใช้มาตั้งนานแล้วพี่ไม่เคยได้เปลี่ยนของใหม่สักทีเลยเกลลี่ได้ของใหม่ตั้งเยอะ
หนูก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะคะ แต่คุณแม่ซื้อให้หนู ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ใหม่เดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่ไม่อยู่เดี๋ยวหนูให้พี่ใหม่ไปนั่งนะคะ
เฮ้ยช่างมันเถอะเกลลี่พี่ไม่สนใจละ
มาแล้วใครขี้น้อยใจโทรศัพท์มีโทรศัพท์คุยสิ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ใครคะ อะไรนะคะโต๊ะสีม่วงมาส่งเหรอคะ อะไรนะคะโต๊ะสีม่วงมาส่งเหรอคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เอากี่บาทคะ จริงเหรอคะโอเคค่ะ เดี๋ยวออกไปรับเดี๋ยวนี้เลยค่ะเกลลี่โต๊ะสีม่วงจะมาส่งให้พี่อะเราออกไปดูกันไหมไปเร็วๆๆๆ
มาแล้วลูกจ๋าเธอส่งมาที่หนูอยากได้
เดี๋ยวฟังแม่ก่อนพี่หมายดีใจไหมแม่สั่งมาให้
ดีใจค่ะ
ดีมากทีหลังก็ไม่ต้องน้อยใจนะแม่แกล้งเล่นเฉยๆแม่สั่งมาให้แล้วแม่มีลูกหลายคนแม่ก็ต้องเอาให้เหมือนกันสิลูก
ก็แม่ชอบแกล้ง หนูไปรับของกันนะขอบคุณค่ะ
โอเคไปเลยลูกไปเลย
มาแล้วลูกสาวตัวสีม่วงที่หนูอยาก